ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตจัดการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดพื้นเมืองภูเก็ต เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยได้รู้จักถึงวัฒนธรรมและความสวยงามของชุดการแต่งกายบ้าบ่ายะหยาของภูเก็ตครับ บรรยากาศวันสุดท้ายของงานตรุษจีนภูเก็ตหรืองานเดือนสามบ้านเรา มีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายพื้นที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวกันอย่างคึกคักครับ นอกจากที่เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดจุด 8 จุดเช็คอิน เพื่อให้นักท่องเที่ยวตามล่าให้ครบทั้ง 8 จุดเช็คอิน เพื่อแลกของรางวัลแล้ว ค่ำคืนที่ผ่านมาที่เวทีกลางหน้าพิพิธภัณฑ์เพอรานากันนิทัศน์มีชุดการแสดงบนเวทีหลัก รวมทั้งหมด 16 ชุดการแสดง ทั้งชุดการแสดงขับร้องเต้นแฟนซีแซมบ้าโชว์และชุดการแสดงแฟชั่นโชว์โอทาวภูเก็ต 2024 ครับ
ทั้งนี้นะคะทางชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะก็มีการจัดชุดการแสดงแฟชั่นโชว์ในชุดสีสันแห่งกาลเวลาคุณค่าแห่งอาภรณ์ในงานตรุษจีนภูเก็ตนะคะหรือว่างานเดือน3บ้านเราประจำปี 2567 ค่ะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์จากภาคีเครือข่ายต่างๆในจังหวัดนะคะร่วมใจกันแต่งกายมาในชุดพื้นเมืองภูเก็ตทั้งแบบย้อนยุคแล้วก็แบบร่วมสมัยที่นำเสนอถึงวัฒนธรรมการแต่งกายของชุดป้าป๋ายะหยานะคะเป็นการแต่งกายที่หลอมรวมระหว่างวัฒนธรรมของชาวจีนแล้วก็ชาวแหลมมาลายูค่ะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เพื่อให้ชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยได้รู้จักและให้ความสำคัญถึงความสวยงามของวัฒนธรรมการแต่งกายของชุดป้าป๋ายะหยาและในแต่ละแบบในแต่ละยุคสมัยค่ะให้ไปสู่สายตาชาวโลกค่ะ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองก็ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของการแต่งกายนะคะยังมีอาหารอาคารอาภรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะในภาพก็จะเป็นเรื่องของ8จุดที่ให้มีการไปเช็คอินใครได้ไปเช็คอินแล้วบ้างยกมือหน่อยค่ะส่วนทางเรานั้นก็ได้ไปเช็คอินแล้วในงานนี้นะคะเขาก็จะมีพาสปอร์ตนะคะในการให้สแตมป์ทุกจุดเลยค่ะพอสแตมป์เสร็จแล้วก็จะมีการให้ไปรับของที่ระลึกนะคะซึ่งก็จะมีทั้งกระเป๋าผ้าหรือว่าจะเป็นปูพลาสเตอร์ก็ได้แต่ปีนี้เสร็จสิ้นลงแล้วจบลงไปแล้วเมื่อวานนะคะเป็นวันสุดท้ายค่ะ